เรียนนี้ไปออดิชั่นกับเราแล้วผ่านเข้ารอบ blind audition ผลอยู่ในมือผมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ
ตอนนี้ทีมงานโทรไปบอกคุณพ่อตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาติดรอบนี้ด้วยซ้ำดีใจอะฮะ
ค่ะ
พอตอนนั้นผมไปเรียนปุ๊บใช่ไหมครับ ตอนเที่ยงตอนบ่ายครูให้มาเล่นเล่นไปปกติธรรมดาครับ พี่เขาก็มาครับ เสียงกรี๊ดดังเต็มห้องเลยครับ
สวัสดีครับ พี่มาจากรายการ The Voice Kids Thailand นะครับ มีเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ไปออดิชั่นกับรายการ The Voice Kids ไว้
ซึ่งตอนนั้นเรารู้เลยไหมว่าต้องเป็นเราแน่ๆ
แต่ผมก็นึกอยู่ว่าต้องอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ครับ
คือมีคนอื่นในห้องอีกที่ประกวด
ไม่ครับ แต่บางคนก็อาจจะไปครับ ผมไม่รู้แน่ชัดครับ
น้องคนนั้นก็คือโจโจ้นี่เองครับ ตอนนี้ผลที่อยู่ในมือพี่ พร้อมไหมฮะหนึ่งสองสามผ่านเข้าสู่รอบ blind audition นะครับผมผ่านเข้าสู่รอบของ blind audition แล้วนะครับ
อยากให้โจโจ้สู้ๆค่ะ สุดยอดค่ะ
ก็รู้สึกดีใจฮะดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องเขาเพราะว่ากว่าจะผ่านรอบนี้มาได้ก็สุดยอดครับ
ผู้บ่สูงนาแต่ว่าห้วยมันลึกผู้บ่ลึกนาแต่ว่าเมืองมันไกลผู้บ่เล็กนาแต่ว่าฟ้ามันใหญ่นกเขาไฟพาใจเรามาดอกไม้มาเซมเสียบผมเด็ดดมชมทั่วภูผาเรียงรอยเป็นมาลาโปรดมารับมาลัยแห่งดอกไม้มาลัยห้อยคอแก้มโนโกทาสีแดงผ้าถุงนั้นพื้นหลากแหง เสือแดงเต็งเต็มลายโด ภูผา เวลาอย่างงามถิ่นทำเสียงน้ำตกเพอ นกน้อยใจร้อยละเมอ เกี่ยวเธอฟ้อนรอบกองไฟ ฉันเกี่ยวเธอฟ้อนรอบกองไฟ ฉันเกี่ยวเธอ ฟ้อนรอบกอง ไฟ ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายชินวัฒน์สลิดกุลครับชื่อเล่นชื่อน้องโจโจ้ครับ
โจโจ้อายุเท่าไหร่ครับ
สิริกุล
อายุสิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปี โอ
สิริกุล้มาจากไหนครับมาจากจังหวัดอะไร
มาจากชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ
โอ้แล้วมีมีแนวแนวเพลงที่ชอบอีกไหมครับ
เออ มีอื่นๆไหมคะ
ไม่ค่อยจะมีครับ
เหรอ
เล่นเพื่อชีวิตล้วนๆเลยเหรอ
ชอบแนวนี้เลยดิ่งมานี้
ครับ
เหรอ
เลย
แล้วมีเพลงอะไรอยากเล่นให้พวกพี่ๆฟังบ้าง
อ่า
ขายของขายของ
อีกหนึ่งเพลงเล่นเลย
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้งถึงเก้าสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสระไอ ให้แทนหัวใจ โอ้ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกลงมา คอยจะคอยจะรอเวลา ที่เธอจะเห็นใจ
นี่ จริงๆนี่ถ้าไม่มา The Voice นี่ก็เป็นศิลปินรุ่นเด็กได้เลยนะ
อ่า
ออกอัลบั้มได้เลยนะเนี่ย
พอร้องเพลงแล้ว inner โหยแบบ
เออเนาะคนละเรื่องกับ
มันร้องไม่เพี้ยนนะ
เต็มเลยอ่ะ
นี่เลย
เออร้องไม่เพี้ยน
เนี่ยเนี่ยตอนตอนเขายืนจับไปเฉยเขาก็ดู
เขาดูปกติอ่ะ
ปกตินะพอเสียงเปล่งออกมา หูรัศมีประกายมากตัดสินใจมาก่อนไหมลูกว่าจะอยากอยู่กับใคร
มีในใจแล้วละมั้ง
พี่สุเมธครับไอ้โค้ชสุเมธครับ
โอ้โห
นั่นไง
โอ้ยก็ไม่ต้องคุยกันยาวแล้วล่ะ
ไม่คุยแล้วนะ
เออไม่คุยแล้ว
โอเคไหม
มามามา
โอ้
เอามามามา
ย
โอ้โหสุดหล่อสุดหล่อ ไอ intro เมื่อกี้โดนมาก
เนาะ
ไปกดตั้งแต่ intro แล้วแบบแหมรอฟังเสียง
เจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกันโอเค แหม
เยี่ยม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 
ที่ผมดูอยู่ผมอึ้งมากก็คือว่าโดย หน้าตา ทรงเล่นกีตาร์ไม่นึกว่าจะมาทางนี้อ่ะมาเพื่อชีวิตมาอาหมูพงเทพเงี้ยแล้ววิธีร้องก็สุดยอดอ่ะ แบบมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> เฮ้ยเก่งเก่ง